แดง อีกฟังนะ ฟังก่อน ฟัง ฟังไอ้แดง ไปดู ไอ้ช็อกโกแลต ฟัง เอ็งฟังนะ ฟังเห็นไหม ชอบทำตัวเป็นหัวหน้านักเลงนะเอ็งนี่ พาน้องๆ ไปเห่าไปหอน ไม่ดีรู้ไหม หืม ฟังก่อน เอ็งต้องฟัง เออ เอ็งต้องฟัง เอ็งอย่ารั้นสิ เห็นไหม เอ็งชอบพาน้องๆ ไปเห่าไม่ดีเลย ฟังมานี่ ต่อไปอย่าทำอีกนะ นะ อย่าทำอีกนะ เข้าใจไหม เออ เออ ฟังก่อนดิ อย่ารั้น ฟังก่อน ฟังก่อน นะ